โอเค ตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็เอาแผงกั้นนะมากั้นถนนแล้วนะครับเพราะเดี๋ยว อีกสักครู่ ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ จากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะผ่านจุดตัดด้านใต้ของสถานีรถไฟราชบุรีแล้วนะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขบวนรถจะวิ่งผ่านตรงนี้นะ ก็ถ้ากล้องสั่นหรือเสียงไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอมาแล้วนะ แดวูสี่คันนะ โอ้ยก็ผ่านไปอย่างสวยงามนะครับ ก็ผ่านจุดตัดด้านใต้ไปแล้วนะครับก็จะไปเข้าจอดสถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ